สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผู้นิยมพระเครื่องและก็เครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมก็ จะนำเสนอการซ่อมพระกรุเนื้อดินนะครับ พระป๋วยนะครับพระป๋วยลำพูนนะครับพระกรุของเมืองหริภุญชัยนะครับ พระองค์นี้ก็หัก ครึ่งนะครับ หักครึ่งตรงกลางนะครับ ก็มี รักนะครับ เป็นพระที่ลงรักปิดทองนะครับเป็นพระเนื้อดินดิบนะครับ งานซ่อมพระเป็นงานซ่อมเป็นงานที่ละเอียดนะครับเป็นงานที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ ต้องใช้ สมาธินะครับในการซ่อมนะครับ ใช้เวลาก็ มาก อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้ผม ก็จะพิเศษนะครับนี่เป็นการ ลงรักแล้วก็ปิดทองนะครับรอยเดิมนะครับรอยเดิมของท่านนะครับ งานซ่อมพระก็ถือว่าเป็นงานที่ ช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ ช่วยทำนุบำรุงพระศาสนาแล้วก็ได้กุศลผลบุญนะครับ ได้อานิสงส์ผลบุญที่เราบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ นี่เราก็จะปิด คราบกรุนะครับหลังจากที่เราลงรักแล้วก็ ลงทองก็จะ เอาคราบกรุปิดนะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพระที่พระพุทธรูปนะครับที่ของเชียงรุ้งนะครับเชียงแสนเชียงรุ้ง เศียรท่านก็ไม่มีนะครับในโอกาสต่อไปผมก็ จะทำเศียรขึ้นมานะครับเพื่อ ต่อเศียรให้ท่านนะครับ งานซ่อมพระก็ถือว่าเป็นงานที่สุจริตแล้วก็ รายได้ก็โอเคนะครับ รายได้ต่อองค์ก็ ตั้งแต่ราคา500 บาทจนถึง 20,000 บาทนะครับแต่ละองค์นะครับก็อยู่ที่ว่าเป็นพระอะไรนะครับ ส่วนด้านหลังของพระองค์นี้นะครับก็จะอูมนิดๆนะครับขอในช่างขอชมด้านหลังพระองค์นี้หน่อยนะครับ ด้านหลังได้จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวหลังจากที่ทำการซ่อมเสร็จก็จะไปดูผมจะอัปโหลดเป็นช็อตนะครับ ตอนนี้ในช่างใหญ่ นะครับ ท่านใดที่มีพระเครื่องที่ชำรุดนะครับเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับราคากันเองนะครับ ฝีมือก็ เงียบครับ ท่านใดที่มีพระ ที่ชำรุดนะครับหักหรือว่าบิ่นเนื้อ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคายุติธรรมครับ ไม่แพงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ